ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยนะลูกค้าเวลาเรายืดแล้วปุ๊บด้านหน้าส่วนมากมันจะเกิดเหตุการณ์ว่า เวลาเราลูดไปเนี่ยมันจะเป็นตุ้ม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 มาสังเกตให้ดีเนาะแล้วมันไม่ลงไม่ดิ่ง มันยังมีความเป็นแบบเนี้ย ลูกผมที่เป็นแบบเนี้ยเนี่ยสังเกตไหม ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าใครเจอลูกผมข้างหน้าเป็นแบบนี้นะยังมีอาการว่าหลังเรายืดเสร็จแล้วเป็นแบบนี้มาดูกัน ใส่ PPT เคพัทที่มือ แล้วก็ PPT นี่ PPT นะใส่ ลงไปด้วยพร้อมกันเลย นิดนึงให้เรารู้อย่างนี้เลยสองตัวอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคู่กันเนี่ยแล้วก็มาละเลงให้เข้ากันละเลงเสร็จปุ๊บ จากไดแห้งแล้วเราจะรู้เลยว่าเป็นแบบนี้ ผมที่เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยเหมือนขาตั๊กแตนอะที่เป็น เขาเรียกว่าเส้นลวดอะเป็นเส้นลวดเป็นอย่างเงี้ยเส้นลวด ผมส่วนมากที่เป็นเส้นลวดจะเจอกับขนผมเส้นใหญ่ ให้ลูบเลยลูดลูดเลย ลูดเลยที่เรายืดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านหน้าจะเจอส่วนมากด้านหน้าจะเป็น เพราะ เหตุการณ์ที่มันเป็นนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมลูกผมด้านหน้าของคนเราส่วนมากเวลาย้อมไงเน้นช่วงด้านหน้า งอกเวลางอกงอกด้านหน้า รูดแบบนี้รูด เห็นไหมคะเวลารูดแล้วมันลงนะ ตอนรูดนี้มันเปียกมันก็ลงเดี๋ยวเราไดแล้วเราจับอีกทีหนึ่งเราจะรู้ว่าอ๋อพอรูดไปแล้วมันจะดีขึ้น คุณยืดผมอะ ผมส่วนมากด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้กัน พอลูกผมตรงเนี้ยมันงอกเร็วสังเกตไหมลูกผมตรงนี้คนเราอะมันงอกเร็วพอมันงอกเร็วปุ๊บแล้วมันเป็นขนอ่อน พองอกเร็วเราก็แต้มตรงนี้บ่อยแต้มงอกแต้มบ่อยแต้มบ่อยขยี้ขยี้แต้มเองบ้างช่างบ้างแล้วตรงนี้เป็นลูกผมอ่อนปุ๊บเวลาเรามายืดผมมันก็เลยเจอแบบนี้ไง มันก็จะเป็นขาตั๊กแตนหน่อยเราก็วิธีการของเราก็แบบนี้ง่ายๆเลย เคพัท PPT นี่แบบนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ไดนะ ไดชั้นเล็กๆชั้นเล็กๆชั้นเล็กๆไดดึงให้ตึงเลยดึงให้ตึงเลย ใส่เลย ดึงให้ตึงเลยแบบเนี้ย ดึงเลยค่ะเห็นไหมคะ ดึงให้ตึงดูผมทุกเส้นตึงให้ตึงให้ตึง ไดให้แห้งค่ะ นะคะไดให้ตึงเสร็จแล้วเนี่ยไดให้แห้งให้ตึงการไดมีส่วนด้วยนะ ไม่ใช่แค่เป่านะคะต้องไดแล้วดึงมันเพราะดึงให้ที่มันหงิกๆเหมือนขาตั๊กแตนหรือเส้นลวดอ่ะให้มันเรียบตรง ถ้าคุณไดไม่เรียบไม่ตรง มันก็จะยังไม่ได้เหยียดผมมันไง เวลาไดร์เสร็จแล้วแห้งแล้ว แล้วเราลองมาจับผมดู ลอง เนี่ย มันก็จะเรียบขึ้นเลยเห็นไหม เมื่อกี้มันเป็นแบบขาตั๊กแตน มาใกล้ๆเลย ดูใกล้ๆเลย ดูใกล้ๆเลยค่ะ เมื่อกี้ก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบลูดแล้วรู้สึกสากๆมือ ตรงนี้หายเลย เนี่ย ดูดิคะ เนี่ยหายเลย เห็นไหมคะ ทำง่ายๆ ทำแบบนี้แหละ โอเค เห็นไหมคะ มันดีขึ้นเลยตรงข้างหน้าตรงลูกผมด้วย ดีขึ้นแล้ว แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าจะดีเลยทีเดียว 100% ผมแบบนี้คือผมที่เขาเสียเยอะอยู่ แล้วก็มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าทำประจำประจำ การบำรุงประจำประจำ เชื่อมแกน ทำเคราตินประจำ ผมก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะผมยังไงก็ยังต้องย้อมปิดหงอกอยู่ประจำเหมือนกัน เราก็ต้องบำรุงรักษามันประจำเหมือนกันค่ะ